อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
สวัสดีครับ FC แฟนช่องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดหลวงปู่บึงการอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อจะมาขอพรขอโชค เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่บึงการกันเลยนะครับ
เนาะสามศูนย์ออกสี่ศูนย์ซะปัญญาปารมีสามสิบทัศก็เลยหลุดเป็นสี่ศูนย์
อืม
แต่ว่าก็ดี
ก็บ่เป็นหยังแล้วปูเนาะมันก็ธรรมดาเนาะปูเนาะ
เออมันเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
ก็มันก็บ่ผิดไก่ดอกว่า แต่ว่าเอามันงวดนี้ละเอ้า
ครับ
มันผัดฝันคือเก่าแหละ
อืมฝันตัวจังเลยเนาะปู
งวดพวกหนึ่งมันฝันว่าเล่นไพ่ปอกเด้งเนาะปอกเก้างวดนี้ผัดแต้มยี่สิบเอ็ดซะ
อืมฝันไหมบ่ครับปู
ฝันคือเก่าแต่ว่าไพ่คนละอย่าง
อืม
บางหนึ่งมันปอกเด้งมันเด้งเก้าบาดนี้แต้มยี่สิบเอ็ดมันที่โกงอีกละบักเนี่ย
อืม
มันตัดเลขหาตกลงไปทั้งราง มันเอาทิ่มลงไปเนาะหลวงปู่ก็กลับมาได้บักนาวอีกสองหน่วยอีก
ครับ
หลวงปู่ก็เขียนไว้อยู่ดอก
อืมอันไหนความฝันบ่ครับปู
ในความฝันนั่นล่ะ
ปูปูได้เก้า
บ่ได้หามันตกมันถิ่มลงไปหา
อ๋อ
ได้ห้า
เออหลวงปู่ก็ว่ามันอีกมากคือเก่าหั่นละว่างหนึ่งมันก็เรียนไพ่คือเก่าไง
อืม
เรียกหลวงปู่บ่คือเรียกผู้อื่นหรอก
ครับ
มันแปลกๆหรอกว่างหนึ่งก็สามศูนย์เด่นศูนย์มันก็ข้าเจ้าบ่ค่อยมีศูนย์แล้วหนึ่ง
ครับแม่นอยู่ปู
นี่มีเป็นเลขปูเลขศูนย์
อืม
งวดนี้งวดนี้ปูมีตัวมักในใจหรือบ่ปูงวดนี้
ก็พอเห็นโยมมากก็เขียนมาอยู่เอาหางเดียวรถเดี๋ยวเอานั่น
อืม ครับปูให้หางเดียวนะครับ
เอาหางเดียวแล้วปู
หางเดียวทนๆเลย
ท่านผู้ชม นะครับ หางเดียวเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับ ผมโปรดใช้
หางเดียวทนทน
หางเดียวปูเอาหาง
วิจารณญาณนะครับผม
ปูว่า
เดียว
นี่ละ
ปูว่าสิบ่ปูว่าสิบ่บอกเลยครับงวดนี้เห็นลูกหลานมาหาก็เลยว่าลูกหลานบ่ทิ้งบ่ทิ้งปู
หลวงปู่ตีไว้ไหม
โอ
โอ้
หางเดียวเลยนะ
เอา
ชัดๆเลยเอา
อันมะนาวสองลูก
อืม
อันมะนาวสองลูกเป็นความฝันบ่ครับปู
ก็พ่อเล่นไพ่แล้วเขาก็บักนาวให้สองหน่วยแหละ
อืมมะนาว
เลข
อยู่ในความฝัน
อืม
ห้าศูนย์ห้า
เห็นเห็นหาหาตัวลงไป
เออหาตัวลงไป
ห้าศูนย์ห้ากับห้าหก
แล้วก็มัน
กันกองดีแล้วล่ะจัง
มะนาว
อย่าเขียน
เขียน
มะนาวสองลูก
ตัว
อืม ได้ไม่แม่ตีสองศูนย์
ห้าศูนย์ห้ากับห้าหก
ปูตีได้เป็นห้าศูนย์ห้าบ่ครับ
แม่น
ห้าศูนย์ห้า
วันหนึ่งสี่ศูนย์สี่ได้
มะนาวสองลูกเนาะสองตัวนี้ห้าหกบ่ครับ
ห้าหก
อืม
นี่นี่
ครับห้าหกเนาะ
นี่ครับ โอ้มาให้ท่านผู้ชมมานะครับ เด้อท่านผู้ชม FC นะครับ ผมนี่ครับ ผมเลขปู่บึงกาฬเด้อครับ เด้อนะครับห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
ห้าหกนะครับ ผมห้าศูนย์ห้านี้
มะนาวสองลูกนี่
ในในความฝันมาในความฝันบอกปู่
ในความฝัน
ในความฝันว่าได้บอกเน่าโอ้จังหน่วยหาหน่วยบอก
มะนาวสองหน่วย
สองหน่วยนะครับที่
สองน้อยมันทิมเลขหาลงมา
ว่าแม่นสองหาบ่ครับปูหรือจังใด
อืม
ขั้นที่ตีหลายหางมันหลายหางหลวงปู่ก็
สองหา โอ้เอานี่เลยเอานี่เลยเอา
เอา
เอา
ที่ปูให้
นี่เลย
นี่เลย
นะครับ
บักนาวสองบักนาวสองหน่วยไหมครับบักนาวสองบักนาวสอง
อืม
ก็ศูนย์ศูนย์สองศูนย์แล้ว
ลูก
ศูนย์สองศูนย์นั่นดิ
ขั้นที่ตี
อ๋อบักนาวตีเป็นศูนย์กลมๆนะ
อืม
สองศูนย์หรือว่าศูนย์ศูนย์ใช่บ่ครับ
อืม
แม่นแต่หลวงพี่ปู่ก็กันก็ตีกันกล่องแล้วก็เลยเอาตัวนี้
ปูมักที่สุดเนาะตัวนี้เนาะก็เป็นปูบึงกาฬมักที่สุดปูโอเล่
อืม เอา หางเดียวเลยเนาะ
หางเดียวเลยของปูนี่โอ้
หางเดียวเลย
นี่
ห้าศูนย์ห้าเด้อคุณผู้ชมนะครับห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้านะครับ
ห้าศูนย์ห้ากับห้าห้าหกนะครับ หางเดียวนะครับ
หางเดียวสวยๆเลย
โอ้หางเดียวนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้เป็นของหลวงปู่
ของหลวงปู่ชัดๆเลยนะ
ครับเป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
แนวทาง
ครับเป็นแนวทางถูกผิดบ่ว่ากันนะครับเนาะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู
เออ อืม อืม
นะครับคันที่เหลือก็อยู่แต่ในดวงกับวาสนาเท่านั้นเนาะปูเนาะแม่นบ่อยู่ในดวงเท่านั้น
แม่น ถ้าได้เขียนสี่หางมันก็หลายหางเอาหางเดียวนี่ก็
มักที่สุดแล้วเนาะ
มันใจแล้วจะกล้าให้หางเดียว
ครับ
ถ้าถ้าว่าสี่หางให้ให้เป็นตัวรองให้เป็นละปูการพลาดเนี่ยเปีย
ตัวนี้ กันพลาดบ่
การพลาด อันนี้คือว่าเป็นตัวเด่นเนาะ
ตัวเรียน
ตัวเด่นในหาศูนย์หากับหาหกเอาการพลาดไหมครับ เป็นตัวรองก็ได้ปูเอาเป็นตัวรองเนาะเอาเป็นตัวรองก็ได้
อ่ะพี่พันธุ์
องค์อื่นเพิ่นให้หาหางสี่หางหาหางเนาะ
ครับ
นี่เฮาให้จักสี่หางหรือสามหาง
เอา เอาเป็นตัวรองซื้อก็ได้ครับ ปูรองตัวรองก็ได้ตัวเด่นปู
เอาปู่ปูลองด้านด้านหลังก็ได้ปู่
ตัวนี้มาก็ได้ปูครับ เป็นตัวรองปูเป็นตัวรองเลยครับ
ตัวตัวเขียนนี่ตัวร่องบ่ครับปูนี่
สองห้าศูนย์
เออ เป็นตัวรองให้เป็นตัวรอง
มันตัวเรียน
ตัวเด่นเนาะ
สองห้าศูนย์สองศูนย์สอง
อืมนี่ตัวร่องนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่ตัวรองเด้อมามักศูนย์แห่งปูนี่ผมว่า
ตัวรองเนาะ
อืม
มักศูนย์ขนาดงวดนี้ปูนี่
งวดก่อนปู่ก็ให้ศูนย์เหมือนกันเลยเนาะ
ครับ แสดงแสดงว่าศูนย์บ่ถิ่มงวดนี้คิดว่าศูนย์บ่ถิ่ม เด่นอ้าวเด่นอีกเด่น
เรียนบน
อืมครับผม
ห้าห้าหกนี่ล่างมาครับปู
ล่างเลย
วงกลมให้นะครับ
นี่ล่าง
ครับเอาตัววงกลมด้วยครับปูเนี่ยวงกลมให้แน่ตัวที่มักนะ
บนนี่เด่น
เด่นศูนย์ล่างนี่เด่น
หามันตกลงไปล่างปุ๊บ
ครับเด่นหกโอ้งาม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 
อ่า มันตกไปล่าง
ครับ
อืม
ตกไปล่างปัวอ่าปู่วงกลมให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมปู่วงกลมให้ล่างหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ ผมเด่นหกนะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ ครับหกเก้าตัวเดียวกันอืมนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันอีก
ผมงวดนี้เด้อท่านผู้ชมนะครับ ผมนะครับ เป็นแนวทางนะปูเนาะครับผมเป็นแนวทางสองห้าศูนย์ตัวนั้นเลขหาบ่ปูนี่
นี่ละ นี่ หาเลยเนี่ย
อืม
อืมเลขห้าครับผม
อืมนี่ละนี่เท่านั้นละ
ครับมีสำเนียงเนาะ
เดี๋ยวคนที่มูจักตัวนี้เอานี่สองเลยนะแล้วก็นี่หา
ครับผม
ครับ
นี่ศูนย์
โอ้
นี่
ตัวร้องนะครับเนาะตัวร้องคือ
ตัวรอง
ตัวนี้บ่เอาบ่ตัวนี้บ่เอาบ่ปูนี่
สองห้า
บ่ตัวเดียวกันละนั่น
บ่เอา โอ้ตัวเดียวกันโอ้เขียนมางามก็เลยเขียนไม่ให้ชัดๆ
อืมอ่า
เอา
อ๋อ
อ่าครับครับครับ
หันหันหันวางไว้หัน
เออ
ครับอืม
เออปูปูถือกันหน่อยดีกว่า
สองห้าศูนย์ ตัวร้องกับสองศูนย์สอง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้ก็ได้อ่า
เมื่อหลายตัวได้เหรอครู
อืม
กับเมื่อหลายตัวได้เหรอครับ
มัวลายต่อเดี๋ยวขออนุญาต
เมื่อหลายตัวเด้
ถือหน่อยเนาะมองเห็นเนาะอ่าถือ
เมื่อหลายตัวดอก
นี่มันก็มีแต่ศูนย์แหล้ว
ครับ ครับเลขประมาณนี้คุณผู้ชม
ชื่อหาศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เท่านั้นแหละเลขอะ
ในงวดเนี่ย
อืม
สวยๆครับท่านผู้ชมนะครับผม
มะนาวสองลูก
บักนาวสองลูก แต่ไม่หลวงปู่ตีศูนย์ศูนย์
อืม
บัดนี้มันมาคล้องเก่าเหรียญไพ่แม่นบ่
ครับ
เหรียญไพ่เที่ยวก้อนน่ะมันออกสี่ศูนย์สี่
ครับ
บัดนี้มันเหรียญไพ่แต้มยี่สิบเอ็ดก็ห้าศูนย์ห้าเท่านั้นแหล้ว
อืม
วันหนึ่งมันเหรียญปอกเด้งเลย
อืม เล่นไพ่แต้มไพ่แต้มยี่สิบเอ็ด
อืม
วันนี้หามันตกลงไป
อืม
เอ๊ะ
ไอ้นี่มันสิโกงเด้มันมันลักมีสามใบเด้
ศูนย์หกศูนย์เก้า
อ๋อ
บัดนี้มันได้เชียงเลขหา
ครับ
ถึงลงไปนี่
สองหาศูนย์
ตีเอาเด้อครับผมไปไปตีออกเนาะ
เลขหลวงปู่ก็คือเลขอาจารย์อื่นดอก
ครับไปตีออกนะครับ
ครับ
เล่นไพ่แต้มยี่สิบเอ็ด
อ่า
เหรียญไทยเต็มเนี่ยต้องบางคนตีเป็น
คนเล่นไพ่ต้องหูจักเด้อครับ คนเล่นไพ่เป็นนี่
แต่ก่อนของหลวงปู่นี่เรียนไฮโลสิมีสีเรียนไพ่สิเป็นสามมันเถอะ
อ๋อ แต่ก่อนนะปู่
บัดนี้มาคิดว่ามันบ่มาเลยสามศูนย์น่ะ
อืม
มันมาสี่อะ
ครับ
แต่ก่อนเรียนไพ่นี่มันสิเป็นสามเป็นสามศูนย์เลยอันสั่นหลวงปู่ที่กล้าบารมีสามสิบทัศน์หรือเนาะ
ครับ
อืม
แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับท่านผู้ชม
ฟันจอฟันธงเลยเหรอหนึ่งสามศูนย์
ครับ
ครับ
จัง
อ๋อ
ค่าแต้มเดียวเนาะโอ้ย
ได้ออกไปสี่ศูนย์เต็มเดียว
งวดนี้มาแท้ๆครับงวดนี้ละปูงวดนี้ละมาแท้ครับงวดนี้
ถ้าสามศูนย์คนมาเต็มวัดแล้ว ทางอื่น
งวดนี้นะปู่
อัน เลขปูนี่ต้องสุเทียเข้ามาเนี่ย
ซื้อซื้อออก
มัน ซื้อขึ้นซื้อลงเด้
ครับ
ซื้อขึ้นซื้อลงอืมเต็มเดียว
แต้มแต้ม แต้มลดแต้มเพิ่ม
ผู้ใดตามคอยด่วนๆเขาเจ้า
จะหูหูทางปูเนาะครับ
จนรวยย้อนเข้าไปเพราะว่าเพิ่นขึ้นแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งแต่ว่ามือนั้นอยู่นั่นละว่างอยู่นั่นบ่ล่ะอันเจ้าเขียงเจ้าถามว่ามันหาไทยบ่นั่น
อืมหูหูทางหูทางปูหูทางหวยปู ครับ
เขาเจ้ามาจุดธูปเขาเจ้าเมืองเขาเจ้าว่าเป็น404แม่นบ่
อ๋อ
ที่เขาเขียนว่า558นั่นก็ยังเขาเจ้าก็ยังถืออยู่ แต่ว่าเลขอันนั้นนี่มันมาสับสนกับเลขห้าน้อยแม่นบ่ห้าน้อยนี่บอกคนถือสามมือแล้วห้าน้อยมือว่านนี่ก็สองสามกับสี่เจ็ดมันมาสับสน
ครับ ครับและเลข
มาหลายเลข
เลขฮานอยวันนี้นะปู่พอได้บ่
แต่ว่าตัวใดเน้นๆเขาจังเอา
อ๋อ
ครับ
ตัวใดมันเน้นๆเขาจังเอาให้เพิ่นมื้อนี้ว่าสิให้เพิ่นสามแปดกับเก้าเจ็ดมันสิมาบ่ห้าน้อย
สองร้อยสามแปดก็เก้าเจ็ด
งวดนี้บ่ปู่
อ่า มื้อนี้แหล้ว
มือนี่มือวันไทยทำ
มื้อนี้ อ๋อ